เมื่อวานตอนบ่ายๆบ่ายๆใช่ไหมฮะ
ที่ไปกรมควบคุมมลพิษไปตอนสิบโมงกว่า
ใช่ใช่ใช่ โอเค
สิบโมงห้าห้าเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วล่ะ
เมื่อวานตอนสายๆสักนิดหนึ่งเมื่อวานตอนสายๆสักนิดหนึ่งอยู่ๆท่านนายกเศรษฐาท่านก็พูดพลาดไปที่กรมควบคุมมลพิษฟังให้ดีนะ
หลังประชุม ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ไปที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแต่
ไปที่ศูนย์
บุกไปที่กรมควบคุมมลพิษ
ค่ะ
โดยที่เจ้ากระทรวงไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนเจ้ากระทรวงยังอยู่ที่สภา
ใช่ตอบกระทู้อยู่
แต่ท่านนายกบุกพูดพลาดไปที่กรมควบคุมมลพิษไม่ได้ไปที่กระทรวงนะไปที่กรมย้ำอีกครั้งไปที่กรมนะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะที่นั่นมีศูนย์ข้อมูล
ไปเรียกประชุมข้าราชการที่นั่น
ค่ะ
ไปรับฟังบรรยายสรุปเรื่อง pm สองจุดห้า ไปดูศูนย์ข้อมูล
ข้อมูลรายงานคุณภาพอากาศ
รายงานคุณภาพอากาศสภาพอากาศจากทั่วประเทศ
ใช่มันจะเป็นศูนย์กลางมอนิเตอร์เห็นทั้งหมดนะคะพื้นที่ตรงไหนเป็นสีแดงสีอะไรยังไงคะ
ไปดูแผนที่ Heat Spot Heat Map แล้วก็ไปให้นโยบายกับข้าราชการที่นั่น
ค่ะ
จากนั้นท่านนายกก็ออกมาให้สัมภาษณ์สั้นๆว่า
ค่ะ ไปดูกัน
เชิญฮะ
เชิญค่ะ
คุยกันสนทนากันไปนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นฮอตสปอตอยู่ที่ไหนบ้างนะครับก็เห็นอยู่แล้วว่ามาจาก จังหวัดกาญจนบุรีค่อนข้างจะเยอะนะครับวันนี้บ่ายโมงครึ่งผมนัดประชุมกับทาง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านปลัดกระทรวงทรัพย์ ผู้บัญชาการทหารบกนะครับแล้วก็ทีมงานว่าเราจะทำกันยังไงนะครับวันนี้ดูจาก heat map แล้วเนี่ยจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยซึ่งควรที่จะเป็นช่วงที่กำลังมี pm สองจุดห้า สูงมากเนี่ย ก็เป็นสีเหลืองซึ่งก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดีแต่ พี่น้องสื่อมวลชนก็จะทราบแล้วผมลงไปเชียงใหม่สามหนแล้วแล้วก็มี โดยการนำของทางท่านรองนายกพัชรวาทเองท่านก็บริหารจัดการเรื่องนี้ได้อย่างดีมากทำให้ผลออกมาเนี่ยดูดีนะครับเราก็อยากจะทำเชียงใหม่โมเดลไปไปในทุกๆจังหวัด นะครับในระยะสั้นนี้เนี่ยทางกระทรวงแล้วก็ทางกทมเองก็มีการ ประกาศให้ work from home บางส่วน
โอเคมีสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งท่านบอกว่าแปลกใจมากที่จุด ฮอตสปอตจุดกำเนิดความร้อนมันไปหนาแน่นแถวๆจังหวัดกาญจนบุรีมันมีอะไรที่นั่นทำไมจึงเป็นดังนั้น
กาญจนบุรีเยอะมาก ค่ะ
ประเด็นที่สองท่านพูดถึงการแก้ปัญหา pm สองจุดห้า ที่จังหวัดเชียงใหม่
ใช่
ท่านชมท่านยกให้เป็นเชียงใหม่โมเดล
ถูกต้องเพราะว่าตอนนี้เป็นสีเหลืองแล้วจากสีแดงก่อนหน้านะลงพื้นที่ไปสามครั้งค่ะ
ตั้งไว้เป็นประเด็นนะ ตั้งไว้เป็นประเด็นนะ ตั้งไว้เป็นประเด็นนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นจากกรมควบคุมมลพิษนายกเศรษฐาก็กลับไปที่ทำเนียบ
ค่ะ
และต่อมาก็เรียกประชุมผู้เกี่ยวข้องประกอบด้วยคุณอนุทิน
ประชุม
จากกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตัวแทนจากกระทรวงการต่างประเทศเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบกดังนี้เป็นต้น
ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็หารือกันเกี่ยวกับเรื่อง pm สองจุดห้า แหล่งข่าวในที่ประชุมเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ อืมเล่าว่า
เล่าให้ฟังว่าเล่าให้ฟังว่า
อืม
เล่าให้ฟังว่า ตอนหนึ่งท่านนายกบอกกับผู้เข้าร่วมประชุมว่า ขอเถอะ
อืม
ขอเถอะ ควรจะต้องลงพื้นที่ให้เยอะขึ้น ไปสำรวจกันหน่อยใส่รองเท้าบูทยอมเหนื่อยกันหน่อยมือเปื้อนดินเท้าเปื้อนโคลนหน่อย ถ้าผู้ใหญ่ลงไปกันเองผมว่ามันได้ใจนะ ซึ่งที่เชียงใหม่ก็ทำอย่างนั้นนั่นแหละ ทุกๆภาคส่วนเลยรวมถึงแม่ทัพภาคที่สามก็ทำได้มาก
อืม
ยังไงก็ฝากหน่อยละกันมันจะช่วยได้หมดไม่ใช่แค่ pm สองจุดห้า อย่างเดียวเรื่องยาเสพติดสินค้าเถื่อน ซึ่งก็ถือเป็นสามปัญหาหลักๆตัวอย่างเช่นถ้าแก้สินค้าเถื่อนได้ดี พืชผลสินค้าเกษตรของประเทศไทย
อืม
ราคามันก็จะขึ้นมาได้เยอะ
อืม
ประมาณนั้นโอเคเออน่าสนใจเอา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 
ให้ลงพื้นที่เยอะๆนะ